ปีใหม่ต้องรถใหม่คันนี้เลยครับ FC ตัวนี้ไมล์ 7,000 โล D-Max V-Cross เครื่อง 3,000 ตัว Z รถปี 2023 ไฟเป็น LED หมดแล้วตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวสีเทาแลมโบ รถสวยเดิม warranty ศูนย์อยู่ครบ ล้อแม็กอลลอย และก็ยางเป็นตัว Bridgestone นะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างด้านหลังตรงนี้ ก็จะมีเป็นตัวไฟตัวท็อปไฟเบรก LED กล้องมองหลังมีมาให้ ตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะ ใช้งานได้ทั้ง on-road แล้วก็ตัวออฟโรดสำหรับภายในเนี่ยให้มาเป็นเบาะหนังสีดำและจอ touch screen มี Android Auto Apple CarPlay และระบบขับ 4 เนี่ยจะมีเป็นตัว diff lock ไฟฟ้าติดตั้งมาให้ด้วย ไมล์เพียงแค่ 7,000 โลนะฮะ กับรถปี 2023 คันนี้การันตีได้อย่างหนึ่งเลยครับ FC ถูกกว่าป้ายแดงโคตรเยอะสำหรับคันนี้เอาไปในราคา 699,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 บาทต่อสัญญา ถ้าเกิดเครดิตดี ไม่ใช่เรื่องยากออกง่ายๆ วันเดียวก็รู้ผลส่งให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทย จิ้มลิงก์โปรไฟล์ติดต่อมาได้เลย